สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่อาชีวะจับมือแบรนด์ เอส แอนด์ พี เอ็ม เค และ เค เอฟ ซี พัฒนารูปแบบการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีระดับปวส แบบเรียนรู้ด้วยตนเอง ตอบโจทย์ความต้องการของสถานประกอบการและผู้เรียน สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา บริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชน และบริษัท Restaurant Development จำกัด เพื่อจัดทำโปรแกรมการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเองระบบอาชีวศึกษาทวิภาคี โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน ภายใต้การดำเนินโครงการยกระดับและขยายผลเพื่อการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีคุณภาพสูง โดยมีนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายกำธรศิลาอ่อน ประธานเจ้าหน้าที่สายการเงินและการผลิต บริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน นางสาวพรจันทร์ พินโยสโมสร รองผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานย่อยทรัพยากรมนุษย์ บริษัท เอ็ม เค Restaurant Group จำกัดมหาชน นายถาวรแซ่ลิ้ม หัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรและวัฒนธรรมองค์กรบริษัท Restaurant Development จำกัด หรือแบรนด์ เค เอฟ ซี เป็นผู้ลงนาม พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ความร่วมมือในครั้งนี้ถือได้ว่าสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime โดยเป็นการพัฒนารูปแบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะจากการลงมือฝึกประสบการณ์วิชาชีพจริง โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาสนับสนุน ตอบโจทย์ศักยภาพของผู้เรียน ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาโดยการให้โอกาสทางการศึกษาแก่นักศึกษาที่มีความประสงค์ศึกษาต่อแต่ขาดทุนทรัพย์ ให้มีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อแบ่งเบาภาระเรื่องค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ทั้งนี้ขอชื่นชมและขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เห็นถึงความสำคัญของการอาชีวศึกษา เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขสู่การพัฒนาประเทศต่อไป
มานะครับท่านปลัดพีซินดิเคตจำกัดมหาชน
ในกระบวนการก็คือเด็ก จะไปอยู่ที่ สถานประกอบการเลยนะครับ แล้วก็สามารถเรียน ออนไลน์มายังวิทยาลัย ได้กระบวนการนะครับ ในกระบวนการก็จะมีความเข้มข้นขึ้น นะครับ ก็เป็นมิติใหม่ในการดำเนินการ หืม
สองปีนะสองปีเลย
ทั้งหลักสูตรเลย แต่ก่อนสมัยก่อนก็จะเรียนที่วิทยาลัยปีหนึ่งแล้วไปเรียน ที่สถานประกอบการปีหนึ่งตอนนี้ก็ไปเรียนสถานประกอบการเลยสองปีเลย แต่ว่าถ้ามีวิชาทางเป็นที่เป็นทาง วิชาการที่เกี่ยว กันเนี่ยก็ก็เรียนออนไลน์ กับ ผ่านมาอย่างวิทยาลัยได้เลย นะครับเด็กก็จะมี โอกาสในการฝึกทักษะ ประสบการณ์จริงได้มากขึ้นในกระบวนการคือแต่ก่อนเนี่ยก็หมายความว่า เรียนที่นี่ปีหนึ่งไม่มีรายได้ แล้วไปไปทำงานสถานประกอบการไปไปเรียนที่สถานประกอบการปีหนึ่งถึงจะมีรายได้แต่ปีหนึ่งณปัจจุบันนี้สองปีก็คือจะ มีรายได้ตั้งแต่สองปีเลย นะครับสมมติวันนั้นเด็กก็ก็จะเรียน ไปเรียนที่สถานประกอบการแล้วก็จะมีรายได้ทั้งสองปีเลย ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำร่องก่อนในการดำเนินการแล้วเดี๋ยวเราประเมินผลว่า ในการเรียนผ่านออนไลน์มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเพื่อจะได้เซตระบบให้มัน ให้มันนิ่ง นะครับให้มันนิ่งแล้วก็จะมีการขับเคลื่อนก็จะขยายต่อไปใน สถานประกอบการอื่นๆ
ด้านนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าความร่วมมือในครั้งนี้เป็นการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส สาขาวิชาอาหารและโภชนาการที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะจากการลงมือปฏิบัติจริงโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนแบบฐานสมรรถนะมีรูปแบบการบริหารจัดการการเรียนการสอนการทดสอบการประเมินและการประมวลผลในรูปแบบออนไลน์โดยมีเนื้อหาที่สอดคล้องกับกรอบคุณวุฒิแห่งชาติและกรอบคุณวุฒิอ้างอิงอาเซียนตรงตามความต้องการของสถานประกอบการและมุ่งให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนเป็นสำคัญโดยเบื้องต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีสถานศึกษานำร่องที่เข้าร่วมจัดทำเนื้อหาสื่อการสอนและพร้อมเปิดเรียนร่วมกับบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชนจำนวน สิบสอง แห่ง
ครับท่านรัฐมนตรีและท่านเลขานุการรัฐมนตรีครับเป็น โปรเจกต์นำร่องของรูปแบบใหม่ซึ่งตรงตามกับนโยบายที่ท่านรัฐมนตรีได้วางไว้นะครับซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานแล้วก็ดำเนินการตามนโยบายในการที่จะให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาของอาชีวะเรานะครับนอกจากนโยบายท่านเรียนดีมีความสุขนะครับยังต้องเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วสิ่งสำคัญเป็นรูปแบบใหม่ของการที่ทำให้ระบบทวิภาคีซึ่งทั้งสามบริษัทอย่างที่นำเรียนนะเรามีรูปแบบซึ่งเป็นรูปแบบดั้งเดิมอยู่แล้วแต่รูปแบบใหม่นะครับก็เปิดโอกาสนะครับในการที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์นะครับดังโปรแกรมที่ว่านะครับ Dual Vocational Education Self Learning Program นะครับซึ่งทั้ง สิบสอง หน่วย สถานศึกษาเบื้องต้นในนำนำร่องนะครับได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับกับทางสามบริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านอาหารและโภชนาการนะครับโดยเป้าหมายเราจะเอาเด็กปวสนะครับที่จะเรียนสาขาทางด้านอาหารและโภชนาการเข้าสู่ระบบดังกล่าวโดยจะมีการ ทั้งการเรียนการฝึกประสบการณ์ระบบการทดสอบระบบอะไรต่างๆเนี่ยผ่านระบบออนไลน์หมดการประเมินผลต่างๆนะครับโดยดำเนินการผ่านหลักสูตรที่อาชีวศึกษาโดยคณะกรรมการศึกษากำหนดนะครับเป็นมาตรฐานกลางแล้วก็จะเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้สามารถในการที่จะอยู่กับทางท่านอยู่ในบริษัทก็ยังเรียนได้ด้วยนะครับในขณะเดียวกันเองนะครับนโยบายที่ท่านวางไว้ท่านรัฐมนตรีวางไว้ก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่านะครับเราจะเปิดโอกาสให้น้องๆที่อยู่ในระบบการเรียนสอนที่จะจากปวชขึ้นปวสนะครับก็จะมีโอกาสในการที่มีรายได้ระหว่างเรียนนะครับอย่างที่ท่านความจันทร์ได้พูดถึงนะครับแล้วก็ จบแล้วมีงานทำร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ